สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆสาวๆผิวเข้มทุกคนนะคะวันนี้กลับมาเจอกับน้ำ Namiizznam อีกแล้วเย่นะคะวันนี้ก็มากับหน้าแน่นแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้มาหาทูนะคะแต่วันนี้จะมา review นะคะแป้งนะคะที่สาวๆหลายๆคนนะถามน้ำมานะคะว่าสาวผิวเข้มเนี่ยใช้อะไรได้บ้าง
ใช้แบรนด์อะไรอยู่บ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยนะคะสำหรับแบรนด์แรกที่นำนะคะหยิบมาใช้บ่อยๆนะคะก็จะเป็นในส่วนของแป้งชีนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นำก็ซื้อมา2เบอร์นะคะทั้งเบอร์3แล้วก็เบอร์4เลยนะคะสำหรับเบอร์ที่จะเอามาทาให้ดูวันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์3นะคะเพราะว่าในส่วนของเบอร์4เนี่ยสำหรับตัวน้ำเองอะน้ำมองว่า
มันเข้มนะคะ เข้มแล้วก็ในระหว่างวันนะคะเขามีสีค่อนข้าง drop ลงมานิดนึงน้ำก็จะใช้เป็นเบอร์3นะคะใน
การที่จะลงแล้วก็พอระหว่างวันตอนแรกมันอาจจะสว่างไปนิดนึงแหละแต่ว่าพอระหว่างวันเนี่ยเขา drop ลงมาเนี่ยมันจะพอดีกับผิวหน้าเลยนั่นเองนะคะราคานะคะสำหรับคุณพี่ชีนะคะ
สั่งมาจากตัวแทนนะคะ290 บาทนะคะ ก็ได้ปริมาณที่เยอะแล้วก็มีพับให้ซึ่งพับก็จะมี2แบบนะคะ แต่ว่าเขาให้ใช้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะนุ่ม
ของเขาก็จะมีค่อนข้างปัญหาในเรื่องของแป้งที่เขาเรียกว่าแป้งอะไรอะ
แป้งด้านนะคะแป้งด้านนะคะ ก็เพราะฉะนั้นวิธีการใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นแบบวิธีการวนๆแบบนี้นะคะ
เพื่อให้พับมันติดแป้งมากที่สุดนะคะแล้วก็ทาลงไปเลยนะคะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย ตัวเนี้ยก็ปกปิดกลางๆนะคะคุมมันกลางๆแต่ว่ามันทัชอัพระหว่างวันได้นะคะไม่หนา
ใครที่ชอบแบบเฮ้ยไม่ชอบความหนักหน้าหรืออะไรจนเกินไปนะว่าตัวนี้ทำได้ออกมาได้ดีเลยนะคะสำหรับแป้งชีนั่นเอง
เอาละค่ะมาถึงตัวที่2กันบ้างนะคะสำหรับตัวที่2นะคะก็จะเป็นบูเต้ตัวนี้เลยค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของลายใหม่ของตัวบูเต้นะคะปกติเราก็จะเคยเห็นในส่วนของตัวตลับสีขาว
แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ259 บาท ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของรองพื้นทำให้ปกปิดได้นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคลมว่ามันปกปิดนะแต่สำหรับน้ำอ่ะน้ำให้ปกปิดกลางๆนะคะแต่ว่าช่วยในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะระหว่างวันเนี่ยมันสามารถ touch up ได้โดยที่เราแบบไม่รู้สึกว่าเขาแบบสีโดดเด่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยคือน้ำแบบหยิบมาทาก็อันนี้ลงให้ดู ความบางเบาคือรอยดำจากสิวถ้าไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ก็จะยังเห็นอยู่นั่นเองนะคะก็คิดว่าตัวเนี้ยถ้าใครที่ชอบความบางเบาแล้วก็อยากลองสูตรใหม่ของบูเต้นะคะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะราคาไม่ได้แรงมาก200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะคะผิวเข้มใช้ได้นะคะและสำหรับตัวต่อไปนะคะ
ซึ่งเป็นอะไรที่หลายๆคนนะคะ
น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคุณพี่เจ้านางนั่นเองนะ
คนนั้นก็เคย review ไปแล้วเหมาะมากสำหรับอากาศร้อนนะคะเพราะว่าเขาเป็นแป้ง two way
ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งแบบจุ่มน้ำพับจุ่มน้ำแล้วก็ไม่จุ่มน้ำนั่นเอง
นะคะก็คือถ้าอยากได้ความปกปิดเนี่ยสามารถเอาพับไปจุ่มน้ำแล้วก็ทาได้เลยอันนี้ก็คือจะแน่นมากนั่นเองนะคะหรือถ้าใครอยากได้ความบางเบานะคะก็สามารถใช้พับธรรมดานะคะในการแบบลงได้เลยนะคะสำหรับเจ้านาง
พับนะคะก็จะเป็นแบบสีขาวแบบนี้นะคะ
ให้ดู คือน้ำฉีดนะคะ นี่เอาน้ำฉีดเอาทิชชู่ซับ
แป้งไม่ติดออกมานะคะ นี่คือความดีของเขาคือแป้ง ไม่มีติดทิชชู่ออกมานะคะ คือกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากทุกคน เดี๋ยวดูฉีดน้ำลงไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า นะคะ ยังเกาะอยู่ที่แป้งนะคะ สงกรานต์นี้คือต้องมีเลยนะคะ
แป้งเขาแบบ ไม่ด้านไม่อะไรเลยนะ เวลาโดนความชื้นนั่นคือ
เวลาที่เราแบบต้องการการแบบคุมมันกันน้ำกันเหงื่อใครที่แบบมองหาแป้งที่คุมมันกันน้ำกันเหงื่อคือตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ คือแบบเอาไประหว่างวันแล้วมันน่าจะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะสำหรับเจ้านางตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ แล้วก็แนะนำไป
หลายคนแล้วก็ชอบกันนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปหาลองกันแล้วกันนะคะสำหรับเจ้านางนะคะ350 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาถูกมากและคุณภาพแบบเต็มร้อยเลยนะคะโอเคตัวนี้ให้นะคะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ
สำหรับตัวต่อไปนะคะ ตัวที่4นะคะ ก็จะเป็นแป้งจอร์ดาน่านะคะ ซึ่งตัวนี้น้ำก็เคย review ไปอีกแล้วเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแป้ง
แป้งที่บางเบานะคะปกปิดแบบบางเบา
เหมาะสำหรับ touch up ระหว่างวันมากกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อแป้งเขาเนี่ยไม่ได้ปกปิดมาก แต่ว่าสีเขาอะเป็นสีแบบโทนเหลืองนั่นเองนะคะ ให้ดูเวลาเนี่ยเขาทาแล้วแบบบางเบามาก เหมาะสำหรับพกไปทาระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเราเวลาที่มันแบบเริ่มหลุดเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถหยิบมาทาได้ ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาแบบไม่แรงนะคะ
อยู่ที่ประมาณ399 บาทหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะจากเพจจอร์ดาน่านะคะใครที่แบบอยากลองเอาไว้ touch up ระหว่างวันไว้แป้งแบบบางเบาไม่ได้เน้นปกปิดผิวหน้าดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับสาวผิวเข้มน้ำใช้เป็นเบอร์112นะคะ
และตัวสุดท้ายท้ายสุดนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งราคาแพงที่สุดที่น้ำแบบว่ามีเลยนะคะ ก็คือแป้ง Mac Studio Fix นั่นเองนะคะ ก็เป็นแป้งที่ต้องเรียกว่าเป็น
แป้งแบบคู่บุญกันเลยนะคะเพราะว่าน้ำใช้เขามานานมากเพราะเขาเป็น counter brand แบบแบรนด์แรกๆเลยนะคะที่ทำสีเข้มออกมา
แล้วแบบมีเฉดสีให้เลือกเยอะนั่นเองนะคะสำหรับน้ำจะใช้เป็นเบอร์ NC43 นะคะข้อดีของเขาก็คือเป็นแป้งที่เหมาะกับสีผิวนะคะ ตรงกับสีผิวนะคะ แต่ในเรื่องของการปกปิดและคุมมันนั้นน่ะ ก็เป็นกลางๆนะคะ ไม่ได้ปกปิดมากนะคะ ไม่ได้แบบคุมมันจ๋าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เสียงของเขาคือเขาชอบเป็นแป้งแบบแป้งด้านอะเวลาเขาเจออะไรแบบอากาศชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มันทำให้เขาแบบเป็นแป้งด้านๆแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาเวลาที่พับเราชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ป้องกันก็คือใช้เป็นแปรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบ
น้ำใช้มาตลอดนะคะเพราะว่าชอบในสีของเขาที่ว่าพอดีเวลาเราแบบเอ้ยไม่รู้จะใช้แบรนด์ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงก็ต้องมีเขาติดตัวไว้ตลอดเวลาเพราะว่าสีมันได้เวลาที่แบบใครถามว่าประมาณ
NC เท่าไหร่อะไรเงี้ยน้ำก็จะสามารถบอกว่าอ๋อน้ำประมาณ NC 43นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ไปเป็น reference ในการหาแบรนด์อื่นๆได้นั่นเองสาวผิวเข้มนะคะใครที่แบบมองหาแป้งอยู่ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยโอเคนะครบ5แบรนด์นะคะสำหรับสาวผิวเข้มนะคะ ว่าที่ถามกันมาว่าเฮ้ยใช้แป้งอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับสาวผิวเข้มนะคะ ใครที่มีปัญหาเหมือนกันนั่นก็คือ ต้องการการ
ปกปิดนะคะแล้วก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่อหรือว่าเป็นแป้ง touch up ระหว่างวันใช้อะไรดีนะคะวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะคะคลิปหน้านะคะจะมา review หรือว่า how to อะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย